สวัสดีค่ะ พบกับหยกสาวบ้านทุ่งอีกแล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งพามาทาน้ำยาเคลือบไม้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหิมะใกล้สิมาแล้วนะคะ เฮาก็ต้องเตรียมการไว้ค่ะพี่น้อง ฮั้วมันเป็นไม้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องทาน้ำยาเคลือบไว้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหิมะเขาสิตก หิมะก็คือน้ำแข็งน้ำเฮาดีๆ นี่เนาะพี่น้อง เพราะเขาสิได้เคลือบอยู่กับไม้นานๆ ไม้มันสิพังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันสิผุ มันสิพัง เพราะฉะนั้นเฮาต้องทาน้ำยาเคลือบไว้เนาะ มื้อนี้แฟนหยกสาวบ้านทุ่งลาวก็ทำการเคลือบไว้ต้อนรับหิมะสิมาค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง แต่ว่าสิลมแฮงแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่ายังมีแดดเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงลมก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเสียงลมมันดังเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลมมันแฮงเนาะ คันได้ยินเสียงหยกสาวบ้านทุ่งค่อยๆ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หยกสาวบ้านทุ่งขอขอบอกขอบใจทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาให้การรับชม มาให้กำลังใจหยกสาวบ้านทุ่งนะคะพี่น้อง หยกสาวบ้านทุ่งบ่ได้ไปหาเลยค่ะ หยกสาวบ้านทุ่งค่ะ แต่มีภาระค่ะพี่น้อง มีภารกิจค่ะช่วงนี้ แต่ว่าจั่งใดหยกสาวบ้านทุ่งก็สิทยอยไปหาคือเก่าล่ะค่ะ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะ หยกสาวบ้านทุ่งก็ขอขอบใจ มาค่ะพี่น้อง มาทาน้ำยาเคลือบไม้นำหยกสาวบ้านทุ่ง บ่แม่นสีเด้อพี่น้อง เบิ่งดีๆ สิคือสีเนาะ แต่บ่แม่นเด้อค่ะ มันเป็นน้ำยาเคลือบไม้ เพราะว่ากำแพงเฮาก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะค่ะ ต้องทาเคลือบไว้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ทาเคลือบมันก็พังเนาะ เดี๋ยวหิมะมันสิมาเนาะ มันก็สิมาจับอยู่หลายหลายเดือนกว่าหิมะสิหมดเนาะพี่น้อง หิมะก็ส่ำน้ำเนาะค่ะ ละลายมาก็เป็นน้ำแข็งเนาะ บัดนี้ไม้กับน้ำมันก็บ่ถืกกันอยู่แล้ว ถ้าเราบ่ทาเคลือบไว้ไม้ก็สิพังเนาะ มื้อนี้แฟนหยกสาวบ้านทุ่งลาวก็เลยมาทำการทาไว้เลยค่ะ ต้อนรับหิมะสิมาแล้วพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ทาเซาะไปตามร่องตามอันนี้มันเนาะ หม่องใดที่เฮาคิดว่าน้ำมันสิซึมเข้ามาได้ เฮาก็ทาเคลือบไว้พี่น้อง อย่าให้น้ำมันซึมเข้ามาได้เนาะ เพื่อเป็นการบำรุงรักษาไม้ของเฮาเนาะ ให้มันได้ใช้งานได้ดนๆ หลายๆ ปีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดีๆ ก็คือสี แต่ว่าบ่แม่นสีเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีกลิ่นบ่มีหยัง เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หยกสาวบ้านทุ่งขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ